สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันปากก้าสามค่ะพี่น้องบอลองลำทำเพลงค่ะ
เก็บเลยบ่สาวจันแหลม
นวลเลยค่ะ
<laughs> เอาเฮ้ยพี่น้องฮ้อนแดด
ฟ้านห่อนเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้มาไกลพี่น้องต้องเอามันคุ้มเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
เนียนค่ะ ม้าไก่เนาะ
ครับผมมาอำเภอเชียงม่วนประมาณ80-90 โลเด้อพี่น้อง ห่างจากบ้านบ่าวตุ่มกับสาวจันแหลมมาเนาะสาวจันแหลม
จ้ะ
ออกเดินทางตั้งแต่เช้าผุนนี้พี่น้องตื่นแต่เช้าไก่ท่านได้ฮูผุนนี้
ตื่นมาหนึ่งเขา
<laughs>
เอาเติมมาสิ
เฮ้ยเอาแล้ว เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง เพิ่นออกเป็นหมู่ตัวพี่น้องแถวนี้
เป็นงูแถวพี่น้อง เอาดีมาไว้มัน ตะกร้าเด้อก็จังมาหัน แดดก็อดเอานะพี่น้องเนาะมันไก่
พี่น้องก็มาตากแดดซอย มาตรงกับสาวเจนแล้วนี่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> รบกวนฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตามรับชมกันนำเด้อพี่น้อง ไหนสาวเจนแล้วไปใส่อีก
กลับไปทางนั้นบ่
ไปทางคุณข้างหลัง มันกับมันมือแล้วจริงๆเนาะสาวจันแหลม
เนียนค่ะ
ถ้าบ่ฮ้อนสาวจันแหลมขอบคุณค่าใส่แล้วนี่
เอา หวานเนาะ เนาะ โอ้นี่น้ำผัก เนี่ยน้ำมันสั่นมันสั่นเลย
น้ำไหลเลยครับ
โอ้โกกนี่ไหม อือ ค่ะทั้งไง
ไปย่างต่อ ย่อง อยู่เทิงย่างก่อนสาวตัวแรกเลย ฮะ ปวดอ่ะ ย่องเบิ่งคุณ อาบลาคือ
นี่อย่างนี้คือเด่นอย่างปัก
นั่งบ่ ยังบอกแปมมันพี่น้อง
ห่วย
ถือไว้เดียดถึงได้ยังครับ เพิ่นเห็นคือยัง ยอดผักหวานนี่ <laughs> เดี๋ยวมาดูไฟเบิ่งใหม่เนาะ
ปานเตียนได้นั่นพี่น้องนะ
พี่น้อง ไปอีกบ้างนะ อ๋อ <laughs> ไปไหน ยอดนี่ไง ปุ่มนี้
ไง
มีแต่ยอด
ลมเย็นจังมาน้ำเปล่าตัวน่ะ เอามือแหย่เข้าไปเอา
เราจะแล้วเอาหญ้าออกให้พี่น้องนะ บ่ค่อยเห็น
บ่แม่นหญ้าดิต้นอันนั้นเพิ่น เออนั่นต้นแก่เพิ่น ย่านเพิ่นบ่เกิดนะบ่าวต้นเพิ่นสิเกิด
เกิดอยู่เพิ่นก็แตกเพิ่นก็มีหากอยู่ข้างในดินเพิ่น
<laughs> บ่อยากหยุมแฮงอื้อ อื้อฮึ
ไม่อยากยุ่มแห้งไปเลยแห้งจ้ะ
อื้อ อื้อ เบิดบ่บาดนี่
เบิดเต็มตา
อื้อ
เนี่ย
มันได้แล้ว <laughs> กินผักหวานแล้วไปกินยาพารา
นี่
ปวดหัว
โอ้ ว่ามันหอมผักหวานขัดใจปวดหัว อีกเอาเลย
จักหยาจักหยังบุละเก็บมาน้ำกันเบิดแล้วลูก
เอาเลยแล้วยังได้หลายเร็วสาวจะนะ
จังเต็มเดียวบ่
เต็มเร็วด้วย
ปาด นี่พี่น้อง มาให้งั้นไง หนุ่ม
บุญ ต้องเก็บบ่เห็น
โอ้ย คุณ
ไปอีก
เอาบ่
บ่หลาย
อะไร
บ่
บ่แม่นแก
บ่ยาว
เอาอันแก่ก่อน ตานี่นะ อ่อน
งาม ข้างทางมาสาวจันแรม
กลับรถ
ไปรถนี่พี่น้อง
ไปเอาน้ำ
เดินน้ำ น้ำรถ หยอดเหี่ยว
เหี่ยวเหี่ยว
ฮ้อนแดดเด้อพี่น้องแต่เหี่ยว แต่เหี่ยว
เขียว
ผักชี
เขียวเหมือนเสื้อ มาต้น
เนี่ยแก่แล้วตอนนี้
นี่นะ อ่อนนิดนึงไง โอ้
<laughs>
เขียวๆนะบ่าวต้นนะ
นี่ยอดขาวๆฮ้อนแดดหลายตาบอดสี
เขียว เห็นไหม ไอ้ยอดแล้วต้น
นี่
โอ้ย เป็นยอด ใบอันนี้ปลูกไว้
เป็นหลี เป็นหลีเลยพี่น้อง กันไม่ได้
ขนาดนี้มั้ง
นี่ผมอยากเป็นแบบนี้
พี่
แล้วเนี่ย พี่ฮ่าฮ่า
พี่
เอา
เอานี่ยอดนึง ข้าวอะไร
ที่ต้นสี
มึงไหมเอาตัวไหน
ไปกัน
โอ้ยน้ำ
น้ำไปเลยนะ
ไม่ไปไม่ได้หรอกนะ
<laughs> ตอนเริ่มยันน้ำแล้ว
ไปกันโอ้ยยอดนี่บักงามเลย
เอา
เอาจังไรล่ะบัดนี้ไปพุ่นไปว่าตรงนี้ห้อง
เอาพี่น้อง หลังจาก มานั่ง เศร้าเมื่อยแต่ตายพี่น้องเก็บตายแดด
โพดโพแดดเนาะ
ตัวสีเศร้ามีแหงเอามาเบิ่งผลงานกันเด้อพี่น้องอันนี้ของ สาวเปียวครับ
นี่หอดหมาก
บ่าวกอบเด้อพี่น้อง
ไอ้เขาหยาดหมากเท่านั้นหยาดหมากสาวผิวว่าเบากอบ
โอ้ยเนี่ย นี่ยอดเบิ่งหมากเพิ่นพี่น้องอันนี้ละของแซ่บของหายากพี่น้องช่วงนี้
ของแซ่บ ปูนเป็นปุ
ฝนบ่ตก บ่าวต้นบ่ได้จักหน่อยแต่ว่าบ่าวกอบหมานครับกับสาวเปียว
ไปแบ่งกันเนาะเฮา
โอ้ย
แบ่งกันเด้อ
ผู้ละแกงก็ได้
เอาไปซุปแป้งทอดเด้อพี่น้องมันหน่อย เอาอันนี้ก็เป็นของไผนี่
ของเยวันวรรณภาพาลุย
โอ้ พี่วันเจ้าของพี่สวงเด้อคือได้หลายเด้ของบ่าวต้นคือได้หน่อยแค่นี้
พี่สวง
โอ้ยสาวเจนแรมเก็บผู้เดียว
อยู่ในเสียง เสียง
ฮ้อนแดดเนาะ
ครับโอ้ยเอาจังได ถ้าพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต้นตะลุยกับสาวเจนแรม กับผู้ใดอีกสาวเจนแรมบอกแน่
วรรณภาค่ะพาลุยกอบใสลุยค่ะสาวเปลว พี่
ได้กินข้าวหลาม
เฮิมละ
ออกเลี้ยงแล้ว
พี่สวงค่ะ
เอาครับไปพักผ่อนกันเด้อสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
เศร้าฮอนเศร้าแดดก็ได้พี่
สวัสดีค่ะ